สวัสดีครับผมสวัสดี FC ทุกท่านครับผมสันหาเลาะทุ่งนาครับผมวันนี้ก็จะมาชี้แจงน้อง CL 300นะครับผมที่การเดินทางออกทริปครั้งแรกนะครับผมระยะทางทั้งหมดนะครับผม415 โลนะครับผมการเดินทางเราครับผมนี่ดูสภาพน้องเขาก่อนครับผมน้องเทาลูกชายคนเล็กครับผมดู <laughs> มอมดูไม่ได้เลยครับผมต้องอาบน้ำให้สักหน่อยแล้ววันนี้โอ้โหดูนี่คลักไปหมดดูไม่ได้เลยนะครับผมสภาพนี่ดูไม่ได้เลยนะครับผมดูโหแย่มากครับผมเป็นระยะทางที่ก็โหดพอสมควรครับผมขึ้นเขาบ้างอะไรบ้างดูเป็นเจ้า CL 300นะครับผมใช้การเดินทางครั้งนี้ใช้น้ำมันทั้งหมดไป 440 บาทนะครับผมไปกลับนะครับผมขาไปเติมไป240นะครับผมหมดไป2ขีดครับผมระยะทาง224โลนะครับผมรอบแรกที่ผมไปผมก็ไม่ได้ถ่ายให้มาดูนะครับผมก็ขอโทษขออภัย FC ทุกท่านด้วยนะครับผมตกเฉลี่ยค่าน้ำมันแล้วอยู่ประมาณ31โลต่อลิตรนะครับผมเจ้า CL 300คันนี้ตอบโจทย์นะครับผมถือว่าโอเคนะครับผมความเร็วก็ประมาณ115ครับสูงสุด118นะครับผมไม่ถึง120นะครับผมที่ผมทำความเร็วไปนะครับผมไม่ถึง120นะครับประมาณ100แต่น้องเขาวิ่งได้อยู่ประมาณ104นะครับผมแต่ถ้า104น่าจะเต็มกลืนแล้วครับผมก็คือเอาความปลอดภัยนะครับผมการเดินทางเราต้องใช้ความปลอดภัยนะครับผมนี่ก็เจ้าที่บ้านนี้นะครับผมมอมเลยนะครับผม <laughs> นี่ก็มาพูดเล่าประสบการณ์ให้ฟังครับผมขับนิ่งนะครับผม115 110นี่นิ่งๆเลยนะครับผมสบายชิวๆครับผมค่าใช้จ่ายน้ำมันก็ไม่เท่าไหร่ครับผมระยะทางไปกลับ415โลนี่ก็หมดน้ำมันไป440 บาทก็ถือว่าโอเคครับผมท่านไหนสนใจก็นี่ได้เลยนะครับผมนี่ตัวนี้สวยครับผม สวยเอกลักษณ์ดีครับผมรูปทรงโอเคครับผม ถือว่าใช้ได้ครับตอบโจทย์ นี่กินลมสบายครับชิวๆครับผม ไม่ประหยัดน้ำมันแน่นอนครับผม CL 300ครับผม ขับสบายนิ่งไม่ปวดหลังนะครับผม ไม่เมื่อยครับผมระยะซัดยาวๆครับผม สบายสบายไม่ปวดหลังแต่ก็ถามว่าเมื่อยตูดไหมก็เมื่อยขากลับนะครับผมเมื่อยนิดหน่อยครับ แต่ก็ถือว่าโอเคนะครับผม ใช้ได้ครับผม เดี๋ยวจะมีทริปหน้าจะออกเดินทางแบบว่าสายไกลนะครับผม500กว่าโลนะครับผมว่าจะออกต่างจังหวัด วิ่ง อยุธยากาฬสินธุ์นะครับผมว่าจะหมดค่าใช้จ่ายไปเท่าไหร่ครับผมค่าน้ำมันนะครับผม ว่าจะหมดไปกี่ลิตรนะครับผมระยะทาง500กว่าโลไปกลับน่าจะประมาณ1,100หรือ1,200โลน่าจะประมาณนี้นะครับผมไปกลับ จะหมดค่าน้ำมันไปเท่าไหร่นะครับผมเดี๋ยวทริปหน้าผมจะมาชี้แจงให้ FC ฟังนะครับผมคลิปนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับผมเดี๋ยวจะ ทำความสะอาดน้องเขาหน่อยอาบน้ำให้น้องเขาหน่อยน้องก็มอมมากเลย